สำหรับ อี พี นี้รายการ PEAK เก้าสิบ ขอนำเสนอเรื่องราวของรุ่นน้องคนหนึ่ง ซึ่งในอดีตนั้นเขาได้รับบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิต จนกระทั่งครอบครัวแยกย้ายไปคนละทิศคนละทาง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น โปรดติดตามครับ
มอเตอร์มอไซค์เราก็แต่งก็ในเพชรมันไม่ได้กว้างครับพี่มัน
อ๋อก็รู้จักกันหมดครับผม
มันอ่า มันก็เจอก็เห็นมาทำเขาอ้าวมาทำนี่ได้ไงอะไรแบบเนี้ยเราก็อ๋อมาทำงานอะไรเงี้ยเขาก็มองเจียนๆแหละแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ทำงานผมไม่ได้ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
อืม
คือเราไม่ได้อายเราแต่แค่ว่า ในใจก็แบบเฟลเฟล ว่าเออแบบไม่ไม่ไม่อยากเจอสถานการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยแอบนั่งร้องไห้นั่งหลังชั้นยางอะประจำ
อืม โอ้โห
นั่งแบบไม่ได้ร้องโฮแต่แบบน้ำตาไหลอะไรเงี้ย เออก็ทำทำ
ก็ก็เสียใจนะที่แบบ
ครับก็ทำอยู่อีกประมาณเกือบปีครับอันนั้นไม่ถึงปีน่าจะเกือบปีไม่ถึงปี ก็ ออกครับไม่มอไซค์สักคันยังไม่มีเลย เอาซีวิกซีวิกในคันแรกเลยที่เริ่มจำนำ
เอาไปเริ่มจะจำนะคือซีวิคคันแรกครับ
ใช่ใช่ ใช่ซีวิกเริ่มจำนำแล้ว
อืม
ก็จำนำเสร็จก็โคขอพ่อให้พ่อไปเอาออก ไปเอาออกจากโรงจำนำให้
อืม
แล้วก็ยังเหมือนเดิมพี่ก็ยังเที่ยวเล่น พอเสียก็เอารถไปจำอีก
อืม
ครับจำคันนี้คันนู้นออกจำคันนั้นคันนี้ออกเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยไงขอแต่พ่ออย่างเดียว
แล้วแล้วเป็นอย่างนี้นานไหมครับใช้ชีวิตแบบนี้นานไหม
พีค เป็น อีกอีกประมาณสองปี ก็ยังอยู่เนี้ยวนๆอยู่อีลูปเนี้ย
อืม แล้วลูกเต้า
ก็ก็ก็อยู่ด้วยครับอยู่ด้วย
อืม
ก็อยู่ด้วยจนวันหนึ่ง นี่แหละครับ ผมก็มีปัญหาเรื่องผู้หญิงด้วย ตัวผมเองก็ ตอนนั้นเราก็ก็เลวแหละ
ครับ
เลวก็เหมือนกับแอบคุยทั้งที่เขาก็อยู่กับเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
อ่าแอบคุยแอบไปหา สองครั้งสามครั้ง จนเขาจับได้ เขาก็โอเคแยกทาง ครับก็ลูกก็ไปอยู่กับเขา ก็แยกกันไป
อืมก็คือเลิกกับ
เลิกกับแฟนคนนั้นใช่ใช่ครับ
แฟนเก่า แล้วลูกลูกอยู่กับใครครับตอนนี้
ลูกก็ไปเขาครับ อยู่กับเขาครับ
อ๋อ
อยู่บ้านเขาพ่อแม่เขาเลี้ยงเราก็ไปหาบ้าง
เราก็
แต่คือเขาเหมือนเขาเกลียดเราไปเหมือนเหมือนเขาเข้าใจเหมือนเรา เราไม่ดีอ่ะ
ครับ แล้วหลังจากที่ใช้ชีวิตมาเนี่ยที่แบบว่าโอ้โหเที่ยวทุกวันนะ
ครับ
รถจำนำแล้วจำนำอีก
ครับ
นะซื้อรถมาก็เท่าที่พี่ฟังมาเนี่ยหลายหลายคันแล้ว
ครับ
แล้วมันมันมีช่วงที่เป็นไงจุดจบในการที่แบบใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันมันมันยังมีช่วงล้มไหม
ใช่ใช่ครับกำลังจะมาถึงแล้วเนี่ย
มีไหม อ่าอ่าไหนลองลองขยายความให้พี่ฟัง
ก็ จากที่ ใช้ชีวิตแบบนั้นมาก็ เล่นและที่หนัก เสียเสียอย่างเดียวเลยทีเนี้ย
เอาแล้วไง
ล้วนๆ เป็นกรรมมาแล้วก็คือเลิกกับแฟนแล้ว เลิกเสร็จปั๊บพ่อแม่เริ่มทะเลาะกัน เพราะว่าแม่เหมือนกับว่าเป็นไงกูบอกมึงแล้วอะไรเงี้ยทะเลาะกับพ่อแล้วเริ่มทะเลาะกันทุกวันแล้ว
อืม เรียกว่าทางบ้านนี่เริ่มมีปัญหาแล้ว
อ่าครับครับว่าเป็นไงกูบอกมึงแล้วอะไรเงี้ยคุยกับพ่อครับเพราะว่าเออไปตามใจมันอะไรพ่อก็นั่งฟังเฉยๆพ่อผมเป็นคนเหมือนใจเย็นอะไม่ค่อยพูดอะไร ครับก็พ่อเฉยๆไป สักพักก็เริ่มขายแล้วขายรถทิ้ง
โอ้โห
ผมเริ่มขายรถทิ้งเพราะว่าผมเสีย เสียถึงขั้นเจ็ดหลักเลยพี่เจ็ดเจ็ดหลัก
เสียเยอะไหม
เขาฉายาผมเลยเขาเรียกในในคนที่รู้กันอะก็คือจะเรียกผมโกเจ็ดล้าน
โอ้โห
ครับ
นี่นี่เสียบอลเจ็ดล้าน
เจ็ดล้านครับ
โอ้โหทำไงคราวนี้
ขายครับขายหมดเลยถึงขนาดว่ามีคนมาตามหน้าบ้านแบบว่า จอดสี่ประตูสองคันเลยจอดประกบหน้าบ้านเลย ผมก็อุบอยู่ในบ้าน แม่ออกไปรับหน้าแทน พอเขาพูดวันที่เขาพูดนี่ก็เหมือนแม่ก็เริ่มช็อกแล้ว
อือหือ โอ้เจ็ดล้านนี่แล้ว
แม่อ่ะ ครับ
มันแล้วมันเป็นก้อนเดียว
แต่ไม่ได้เสียทีเดียวพี่มันมันเสียมาก่อนมันมันมาสะสม
ก็คือเขาเขาให้เคเรา
ใช่ใช่เพราะว่าเราเคยมีตังค์จ่ายไงเราก็แบบว่าพี่คู่นี้สามแสนเลย
อ๋อ เข้าใจพี่เข้าใจครับ
คู่นี้สามแสนเลยเพราะว่าเราเรามีจ่ายตลอดมาเป็นปีๆอ่ะ มันก็กลายเป็นเหมือนสนิทกับคนไอ้นี่ด้วยซ้ำกับโต๊ะด้วยซ้ำ
อืม เข้าใจ
โอเค แทงได้สามแสนเสีย พี่ห้าแสนเลย เสีย ก็เริ่มขายแล้ว เริ่มขายรถไปหนึ่งคันสองคันสามคันสี่คัน หมดครับ
สรุป
ค่าสรุปว่าขายรถไปสี่คันใช้หนี้บอล
ทั้งหมดขายรถไปสี่คัน
ใช่ขายสี่คัน
แล้วมีรถของพ่อได้ไหมครับ
แล้วของพ่อยังอยู่
แต่ว่ารถของเราที่ซื้อมาตอนแรก
อ่าหมดแล้วหมดแล้ว
หมดเลย
หมดครับ
โอ้โห
จน จนลามไปถึงรถพ่อด้วย วันหนึ่ง
เอาแล้ว
ครับลามไปถึงรถพ่อด้วย ก็ ขายหมดเลย แล้วก็
พอใช้หนี้ไหมครับ
เริ่มแย่แล้วไม่พอครับก็ไม่พอยังใช้ได้เงินสดที่มีก่อนหน้านี้ใช้แล้วประมาณประมาณสองล้าน
พอคือ
ยังที่ยังไม่ได้ขายรถนะ
โอ้โหก็ถือว่าเยอะมาก
เงินสดสองล้านครับเงินสดสองล้านแล้ว ก็เพราะนั่นพ่อกับแม่เริ่มทะเลาะกันแล้วผมก็เริ่มแบบ ยังยังก็ยังไม่ใช่ว่าคิดไม่ได้นะแต่เหมือนกับว่าตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเหมือนแบบ ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาแล้วอ่าอ่าอ่าก็ยังทบทบไปอีก
ก็ต้อง ก็ต้องเอาเล่นต่อเพื่อจะเอาคืน โอ้โห
จนมาขายรถขายรถไปคันแรกคันที่สองคันที่สาม คันที่สามเนี่ยเอาไปจำนำแล้วหลุด ก็คือจำนำเขาไว้อะแล้วก็
อืม
ปล่อยเลยนำเลยหลุดไป ครับ โอเคหลุดจำนำไปเลย ก็ ไม่พอ พ่อกับแม่ทะเลาะกันบ้านแตกแฟนเลิก ลูกไปอยู่กับเขาพ่อแม่เริ่มทะเลาะกัน พ่อเริ่มไม่ค่อยกลับบ้านแล้ว
อืม
พ่อเหมือนกลับมาก็เหมือนกับเพราะเราอ่ะ เออเขาก็เขาก็ยังไม่ว่าผมนะพ่อก็ยังไม่ยังไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรทั้งนั้น
โอ้โห
ครับ
สุดยอดมาก
ยังผมก็ยัง ก็ ทีนี้ขายบ้าน ครับ
บ้านที่ไหนครับ
ปล่อยบ้านที่ที่ซื้อพ่อซื้อไว้ที่เขาบันไดอิฐครับ ตอนนั้นซื้อไว้ใช่ใช่ก็ขายครับขายบ้านใช้
ที่เพชรบุรี โอ้โห
หักหนี้ไป
งานใหญ่คันนี้
หักหนี้กับธนาคารไป ครับแล้วก็ยังไม่พอนะพ่อก็ต้องพ่อตัดสินตอนนั้นพ่อผมอายุราชการก็ใกล้จะเกษียณแล้วตอนนั้นอะแต่ ลาออกครับพ่อ early เพื่อที่จะเอาเงินมาช่วยโปะ
อือหือ
ทีนี้บ้านไม่มีอยู่แล้ว บ้านไม่มีอยู่ ทำไงแม่ก็ต้องแม่ไปอยู่ ไปอยู่เช่าห้องเช่าบ้านอ่ะ อืม ใช่ขายรถขายรถหมดบ้านเลยครับแล้วก็ขายบ้านด้วย
อือหือ
อ่าแล้วก็ พ่อกับแม่พ่อพ่อพ่อเริ่มไม่ค่อยกลับบ้านครับพอขายบ้านแล้วนี่ก็พ่อก็ ลาออกจากงานลาออกจากผอ ไปไปอยู่กรุงเทพครับ ไปอยู่กรุงเทพก็คือเหมือนเหมือนห่างๆกับแม่แต่ยังไม่ได้เลิกกันนะแต่เหมือนห่างๆกัน แม่ผมกับแม่ก็ไปเช่าห้องอยู่ ไปเช่าบ้านอยู่อะไรเงี้ยครับไปเช่าบ้านอยู่กัน
อืม
ก็ ไม่เหลือรถแล้วตอนนั้นอะผมอะ
ผมถามที่ถามนิดหนึ่งนะว่าความรู้สึกตอนนั้นนะที่ได้ขายไปหมดแล้วที่รู้สึกยังไงทั้งที่เราเคยมีบ้านอยู่
โอ้โหสุดพี่ สุด สุด
มีรถขับไปเที่ยว
ครับใช่
แล้ววันหนึ่งไม่มีเนี่ยเป็นไงความรู้สึกตอนนั้น
มันมันสุดยอดเลยพี่มัน ตอนนั้นแม่ แม่แม่เครียดจนเป็นเป็นมะเร็งเลยนะมะเร็งขึ้นเลยแบบจังหวะพอดีอะ
โห
แม่ แม่น็อกเข้าโรงพยาบาล น็อกเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เป็นตัดนมไปหนึ่งข้างเลยตอนนั้น
อือหือ
ครับแต่พ่อก็เลิกกับแม่ไปแล้วตอนนั้นเลิกแล้วแล้วก็คือเลิกขาดแล้วยา
โอ้โห เรียกว่า
ครับ เออไม่เคยเจอพ่อแล้วตอนนั้นก็คือพ่อไปอยู่ที่อื่นแล้วพ่อไปอยู่กรุงเทพ อ่าแม่เป็นมะเร็ง แม่ตัดนมไปหนึ่งข้างครับแล้วก็มาเช่าบ้านอยู่ ผมก็ไม่รู้ทำไงแล้วตอนนั้น อยู่กับแม่แล้วก็พี่สาวอีกคนผมลูกคนเล็ก ผมมีพี่สาวแล้วพี่สาวก็ทำงานร้านพี่สาวทำงานปกติ
อืม
แต่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงผมก็เริ่มหางานทำ เริ่มเริ่มเริ่มหางานทำแล้ว ก็ เริ่มแรกเลยก็จะไปขับรถครับขับรถซีพี
นี่นี่คือจุดเปลี่ยนนะครับในการทำงานครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะ
ใช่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 
นะฮะเนี่ยครับคือในความประมาทในชีวิตที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึง
ครับ ใช่ใช่ใช่พี่
วันนี้ นะแล้วแล้วก็มาถึงจนได้
ใช่ครับ
ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เริ่มได้ทำงาน
ใช่ ใช่
นะฮะโอ้โห
ไปทำงานไปขอทำงานกับพี่ที่รู้จักกันตอนที่ว่าแต่งรถ
ครับ
อ่าพี่ที่ว่ารู้จักกันตอนที่ผมแต่งรถเขาก็แต่เขาก็อยู่ในวงเดียวๆกันรู้จักกันแต่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจไง
อืม ก็คือเคยที่สมัยหนึ่งที่เราเคยแบบเคยมีนะ
อ่า อ่าไปตอนที่ไปประกวดเครื่องไปประกวดเครื่องเสียงไปโชว์รถอะไรเงี้ยไปรู้จักกันไปอะไรกัน
เราก็เที่ยวกินกับเขาตลอด สนิทสนมไหมครับช่วงนั้น
อ่าอ่าครับ
สนิทกันไหมคนนี้
ครับไปกินข้าวด้วยกันบ้างอะไรบ้าง
โอ้โหก็เรียกได้ว่า
ครับ
พอสมควรครับ
ครับก็ไปขอเขาขอเขาทำงานก็ขับรถซีพีครับ
อืม
อ่าเขาเขาแบบ ไอ้สัมปทานได้อะไรเงี้ยเขาก็จะเขาก็มาจ้างลูกน้องอีกทีก็คือวิ่งส่งไข่
อืม ส่งไข่ไก่อ๋อเราเลยนะ
ตามเซเว่นเนี่ยตามเซเว่นเนี่ยอืม
วันเท่าไหร่ครับช่วงนั้น ได้
น่าจะสามร้อยครับสามร้อย
พอกินไหม
โอ้โหพี่ บางทีจิกค่าแก๊สมั่งอะไรมั่ง
<laughs>
ใช่บางที
อ่ะแล้วแล้วพี่ถามนิดหนึ่งว่าอ่ะแล้ว ตอนนั้นน่ะมีหนี้ไหมหนี้ยังหมดหมดแล้วยัง
ยังยังไม่หมดยังไม่หมดครับ
ไม่หมดด้วยแล้วก็ใช้หาเงินได้เข้ามาละสามร้อยแล้วทำยังไงชีวิต
ใช่นี่ ก็ยังยังแบบนั้นพี่เขาก็ตามด่าตามอะไร
โอ้โห โอ้โห
แบบว่าเป็นหนี้แบบเหมือนบางครั้งเราเราก็ไปยืมเพื่อนหรือหรือหรือคนที่เรารู้จักอะไรเงี้ยมาอะไรเงี้ยเขาก็ให้เรายืมเพราะว่าเขาก็เห็นว่าคือตอนนั้น power เราโอเคแหละตอนนั้นนะแต่แต่คือก่อนหน้านั้นนะ
อืม ครับ
แต่พอเราแย่แล้วเขาก็เริ่มทวงแหละ
โอ้โห
เออเขาก็ก็ก็คือเราเป็นหนี้เขาแหละเข้าใจเขาก็มาทวง
อืม เข้าใจ
ผมว่าไม่มีก็ ให้มั่งไม่ให้มั่ง ก็
อืม
ให้แม่แม่เช่าบ้านอยู่แล้วผมก็ไปเช่าห้องอยู่อีกต่างหากเพราะว่ามันมันอึดอัดอ่ะ ผมผมแบบชอบแบบ ไม่ชอบอึดอัดอะ
เข้าใจเข้าใจ
ครับวัยรุ่นก็ยัง ไปไปทำงานซีพี ขับรถวันสามร้อยไปด่านช้างนะสุพรรณอ่ะ
โอ้โห
อ่าไปแล้วก็ไปอะไร แถวเมืองกาญเขาเรียกว่าอะไรนะที่ว่าเลี้ยวพอพอถึงพอถึง
ด่านมะขามเตี้ย
อ่าแถวนั้นมันจะมีโรงงานเยอะก็คือไปเอาไข่ที่นั่นแล้วก็วิ่งลงมาส่งในหัวหินเนี่ย
อืมครับ
แมคโครอะไรก็แล้วแต่วิ่งส่งคนเดียวขับคนเดียวส่งด้วยขับด้วย
ก็คือในเขตภาคกลางนี่เราก็
ครับถึงบางสะพานเลยส่งถึงบางสะพาน
วันนี้ลงยันใต้เลยครับโอ้ย
ใช่บางสะพานน้อย
ก็
ครับบางสามใช่ใช่
ทั้งวันเลยดีครับครับ
ใช่แล้วก็บางวันก็วิ่งน้ำเชื้อ
น้ำเชื้ออะไรครับอันนี้
น้ำเชื้อหมู
อ๋อ
ก็ไปส่งตามคอกหมูมันงานเดียวกันแหละแต่แค่บางวันไข่บางวันน้ำเชื้อ
อ๋อไป ก็คือบริษัทเดียวกันแต่ว่า
ใช่ใช่ ครับ
อ๋อครับผม
ก็ ก็ออกหกโมงกลับถึงบ้านทุ่มสองทุ่มเงี้ยก็แบบไม่เคยก็บางทีก็ขากลับเงี้ยไม่มีรถ
โห
คือเราไม่มีตอนนั้นเหมือนเรา เราตอนที่เราล้มอะครับเอาง่ายๆเหมือนกับว่าเราก็ไม่ค่อยมีใครแล้ว สมมติผมผมอะแค่ขนาดว่าไปไม่ยังไม่มีคนไปรับที่ทำงานเลยสมมติผมล่อรถไปเก็บส่วนกลางเงี้ย
อ๋อครับ
ไม่มีใครไปรับใช่ไหมผมก็ต้องเอามอไซค์ขึ้นรถไป
อ่าแล้วเพื่อนๆที่เคยเที่ยวกัน
ก็หาก็หาหาหน้าหายบ้างก็ยังอยู่บ้างแต่ก็เขาเพื่อนก็ไม่ได้มีฐานะที่ที่ดีมากมายเขาก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะช่วยอะไรเราได้อะไรเงี้ยครับ
เมื่อก่อน เข้าใจ ไว้หวานได้ไหมครับตอนนั้น
อ่า ไม่ค่อยได้เหมือนกัน
<laughs> โอ้โห
ครับเพราะว่าตั้งเขาอาจจะมีภาระด้วยอะไรด้วยผมก็ไม่ได้โทษเพื่อนหรอกแต่ทีนี้ว่า
ก็รับสภาพไปนะ อ๋อ
เราก็เหมือนตัวคนเดียวอะเราก็หิ้วรถขึ้นไป
อืมครับ
เอารถเอารถขึ้นท้ายกระบะไปเพื่อที่จะไปขี่กลับเอารถไปจอดแล้วเอามอเตอร์ไซค์ขี่กลับ
โอ้โห
ทีนี้ว่าจังหวะที่ไปอะเหมือนผูกไม่แน่นสมัยนั้นผูกยังไม่แน่นจังหวะกระแทกทางรถไฟอะ
ครับ
ล้มเลยรถล้ม
อ๋อหล่นลงมาจากหลังท้ายกระบะ
จังหวะใช่แล้วก็แฮนด์เนี่ยไปกระแทก ตรงกระจกหลังแคปอะครับ
โอ้โหงานเข้าเลยครับผม
แตกเรียบร้อย พี่โหด่าผมเละเทะเลยพี่ หักเงินผม หักเงินผมวันละสองร้อยก็เหลือผมมาเหลือแค่วันละร้อย
โอ้โห
จริงๆผมเหลือแค่วันละร้อย
ก็คือจากสามร้อยเหลือร้อยเดียว
ใช่ใช่ใช่ต่อวันเพื่อที่ค่ากระจกประมาณน่าจะสี่ห้าพันอะจนพอจะหมด
เออ โอ้โห
ครับก็เหลือวันละร้อย ก็ยังต้องทำอยู่ ทำอยู่หักสักพักหนึ่ง ความบัวไม่หายความไฟแทรก ผมก็วันหนึ่งขับรถตู้ทึบ ผมอะเพิ่งหัดตอนนั้นก็เพิ่งอายุ แบบยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะมันก็แบบ
อืม
ยังไม่ค่อยได้ยังไม่ค่อยได้ขับรถตู้เก่งเท่าไหร่ ทีนี้ลืมระวังไงขับรถตู้ทึบไปเอาไข่จังหวะไปถอยในซอยไปลูดหลังคาบ้านเขา
โอ้โห
ยาวเลยกรีดยาวอ่าตู้ตู้ฉีก
งานใหญ่อะโอ้โห
โอ้สุดยอดค่ากระจกยังพอไม่หมดเลยนะ
โอ้โหกระจกกระจกก็ยังผ่อนอยู่
แบบกำลังจะอ่าอ่า
อันนี้
อ่าตู้ทึบฉีกแล้ว
ดู
หัวหืม สุดว่าเอาไงดีวะ
อืม
โอ้ย เขาก็ทำไปทำมาก็หักใช่ว่าคือหักหมดเลยทำงานใช้หนี้อย่างเดียวเลย
ก็คือไปทำฟรีๆเลย
อีกประมาณสี่เดือนมั้งสี่ห้าเดือนอ่ะ
อ้าวแล้วจะกินจะอยู่ยังไงล่ะช่วงนั้นครับ
ก็ใช่ก็ไม่ไม่ก็คือไม่มีตังค์เลยพี่ก็ยืม
แล้วมีข้าวมีปลาเลี้ยงไหมตอนทำงาน
ฮะฮะ ไม่เกี่ยวค่ะเช้าเนี่ยไปเอารถเย็นเอารถมากะเก็บแค่นั้นแหละ
แค่นั้นเอง
ครับไม่มีเบี้ยเลี้ยงไม่มีอะไร
โอ้โหงานก็หนักเหมือนกันนะ
ครับก็มีช่วงหนึ่งก็แบบ ขับช้าๆมั่งยอมกลับบ้านช้าแต่แบบเหลือค่าแก๊สสักร้อยหนึ่ง
อืม
เก็บค่าแก๊สมากิน
โอ้โห
อ่าแบบนั้นเลย
อ๋อจะมีงบเติมแก๊สอยู่ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าขับเร็วมันก็จะหมดไวมันก็จะแก๊สเปลือง ก็ยอมขับช้าๆเปิดกระจกอย่างเดียวไม่เคยเปิดแอร์เลย ครับเพราะว่าแบบ
เรียกว่าสถานะ
เหลือตังค์เหลือตังค์ไว้กินข้าวอ่ะ
สถานการณ์บีบให้เราต้องต้องทำมันอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่เหลือไว้กินข้าว ก็แบบ โอ้ย
แล้วแล้วทำที่นี่นานไหมครับ
ประมาณปีหนึ่งครับปีกว่า
โอ้โหปีกว่า
ปีกว่าเกือบสองปีปีกว่าประมาณปีกว่าแล้วก็ ตอนหลังพอใช้หนี้อะไรเขาหมดก็ ออก ออกไปทำ ไปทำร้าน อะไรรถมอเตอร์ไซค์
ไปเป็นช่างเลยว่าอะไรอ่ะ
เป็น เป็นคนหยิบอะแบบว่าร้านขายร้านขายส่งเป็นรูปเป็นหยิบ
อ๋อเด็ก ลูกมือเป็นลูกมือเขา อ๋อครับ
คือเขาเป็นร้านส่อครับก็คือว่าร้านขายส่งพวกช่างก็จะมาซื้อ
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ
เราเราหยิบอะไรให้ให้ให้พวกช่างมาซื้อครับเราก็ไปทำ
หยิบอะไรให้ลูกค้าอืม
โอเคก็เริ่มเจอคนแล้วเนี่ย พอเริ่มเจอคนที่เรารู้จักแล้วเพราะว่าในสายช่างมอเตอร์มอไซค์เราก็แต่งก็ในเพชรมันไม่ได้กว้างครับพี่มัน
เจอเพื่อนแล้ว อ๋อก็รู้จักกันหมดครับผม
มันอ่า มันก็เจอก็เห็นมาทำเขาอ้าวมาทำนี่ได้ไงอะไรแบบเนี้ยเราก็อ๋อมาทำงานอะไรเงี้ยเขาก็มองเจียนเจือนแหละแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ทำงานผมไม่ได้ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
อืม
คือเราไม่ได้อายเราแต่แค่ว่า ในใจก็แบบเฟลเฟล ว่าเออแบบไม่ไม่ไม่อยากเจอสถานการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยแอบนั่งร้องไห้นั่งหลังชั้นยางอะประจำ
อืม โอ้โห
นั่งแบบไม่ได้ร้องโฮแต่แบบน้ำตาไหลอะไรเงี้ย เออก็ทำทำ
ก็ก็เสียใจนะที่แบบ
ครับว่าอืมประมาณนี้ก็ทำอยู่อีกประมาณเกือบปีครับอันนั้นไม่ถึงปีน่าจะเกือบปีไม่ถึงปี
อืม
ก็ ออกครับ ออกก็ แย่มากเลยตอนนั้นแบบ ไม่มอไซค์สักคันยังไม่มีเลย แม่ก็ยังอยู่บ้านเช่าเขา ก็ไปเช้าเย็นกลับแม่ต้องไปกลับแก่งทุกวัน นั่งรถประจำครับเพราะว่าโรงเรียนที่แม่สอนอยู่แก่งครับ
โอ้โห
ก็ยังไปกลับสักพักหนึ่งมาทำงานร้าน วัสดุก่อสร้าง
อืม
ครับวัสดุก่อสร้าง พีคเลยเพราะว่าเจอคนที่ว่าเคยแต่งรถด้วยกันอะไรแบบนี้ ก็แบบมาเจอเขาก็ถามว่า เอ้ยทำงานที่นี่เลยอะไรเงี้ยเอ้ยมาทำอะไรที่แรกเขาถามทำอะไรผมก็ว่าเอาทำงานที่นี่เอาทำงานที่นี่จริงเลยอะไรเงี้ยเขาบอกเขานึกว่าผมอำด้วยซ้ำ
อืม
ผมไม่ได้อำคือสภาพผมก็เกงยีนคักๆหน่อย ก็แบบครับเสื้อคอกลมธรรมดาเงี้ยทั้งดาวอะไรทั่วไปผมก็ปกติ เขาก็เห็นแบบเอ้ามาแล้วทำมานี่ได้ไงเอาแล้วรถไปไหนคำถามนี้เยอะมากเลยรถไปไหนรถไปไหนใครเจอใครก็รถไปไหน เอาแล้วมาทำงานได้ยังไงอะไรพวกเนี้ยเออมาทำงานที่นี่ได้ยังไง
แล้วแล้ว ก็เจอคำถามนี้ทุกวัน
ทุกวัน
จนรู้สึกไงครับทางด้านจิตใจเรา
แย่พี่แย่
รู้สึกไม่ดีเลยแย่
นะครับมันไม่ได้มันไม่ได้รู้สึกแย่ที่เราเป็นแบบนี้นะมันรู้สึกแย่กับกับสิ่งที่เราเคยเป็นอ่ะ
คือมันก็หนีไม่พ้นนะกับคำถามทุก
ใช่ใช่ใช่
แบบนั้นทุกๆวัน
ครับถึงขนาดว่าแบบช่วงนั้นถึงขนาดแบบดูดบุหรี่ก็คือแบบ ดับไว้ก่อน อะไรเงี้ยดับไว้
บุหรี่หนึ่งตัวนี้ดูดได้ยัน
ไว้ไว้ใช่ใช่ดูดดูดประมาณสามเที่ยว
โอ้โห
จริงๆครับเพราะว่าดูดดูดก่อนแล้วก็ดับพอกินข้าวแล้วเราก็
เรียกว่า
ค่อยจุดใหม่ ครับแบบนั้นเลย ส่งสีตามพวกไซต์งานเขาสมมติลูกพี่ร้านเขาสมมติร้านหมู่บ้านเนี้ยมามามาเหมาสี่ร้อยถังเนี้ยผมก็ต้องขี่พ่วงข้างไปส่ง
อืมครับ
ครับคนเดียว เอาไปส่งว่างๆก็ล้างนกมั่งล้างขี้นกล้างอะไร
อืม
ล้างห้องน้ำอะไรเงี้ยคือทำอะไรได้ก็ทำ ทำอยู่นานนะก็ปีหนึ่งได้ ครับปีหนึ่งก็ ตัดสินใจบวช
บวชบวชช่วงอายุเท่าไหร่ครับ
บวชประมาณยี่สิบสองครับยี่สิบสองย่างยี่สิบสามยี่สิบสอง
อืมยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองใช่ สงสารแม่ด้วยเพราะว่า เหมือนกับนั่งอยู่มันมันมันเหมือนเป็นปมอะพี่มันอยู่ในหัวตลอดว่าเป็นอย่างนี้เพราะเราอะไรเงี้ยเราเราทำให้ที่บ้านต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยทั้งที่มันไม่สมควรจะเป็นอะไรเงี้ยก็นั่งคิดอยู่มันเป็นปมอยู่ในใจนะครับแบบเหมือนชีวิตไม่มีความสุขเลยเนี่ยคือแบบว่า ไม่มีความสุขเลยไปไหนมาไหนก็ไม่มีความสุขทำงานไป ก็ถอยรถมาคันหนึ่ง ถอยรถมา ถอยกระบะครับเชฟตาหวานมือสอง ถอยรถมาคันหนึ่ง ก็ ตอนนั้นก็ยังเป็นหนี้อยู่นะก็ยังเป็นหนี้คนอื่นอยู่แล้วก็ผ่อนรถด้วยแล้วก็ใช้หนี้ไปด้วย
อืม
ครับถึงแบบ ก็ยังไม่ค่อยดีครับแต่ที่เราใช้นี่เพราะว่าที่เราถอยรถเพราะว่าบางทีบางทีบางครั้งแม่เขาไม่สบายเงี้ยเราก็ต้อง พาแม่ไปหาหมอบ้างอะไรบ้าง ครับพี่เพราะว่ามันจะเป็นเพราะว่าแม่ต้องไปที่ศิริราช
อืม โอ้โหก็ก็ขับรถจากที่เพชรบุรีไปนู่นเลย
ทุกวันพุธ ใช่ใช่ครับใช่แต่ถ้าวันไหนลางานไม่ได้แม่ก็ต้องนั่งรถตู้ไป ครับแม่ถ้านั่งรถตู้ไปบางทีมันสะเทือนแผลอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เครียดเขาเครียดอยู่เขาเครียดถึงมันพีคตรงที่ว่าบางทีผมนั่งแอบดูเขาเขาแบบ
โอ้โห
เอารูปพ่อมาดูเงี้ย แล้วเราเราไม่ได้อยู่ในในเหตุการณ์นั้นคือเราเราเดินอยู่ที่อื่นอ่ะแล้วจังหวะนั้นคือผมเดินมาพอดี ก็แบบแม่นอนนั่งนอนนอนดูรูปพ่ออะไรเงี้ยแล้วพอผมเดินมาเพราะเขาได้ยินเสียงเขาเดินมาเขาก็เขาก็เก็บปุ๊บแล้วเขาก็ห่มผ้ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ
โอ้โหสุดยอดมาก
อืมมันสุด
อืม
นั่นเหตุการณ์นั้นคือพอเลิกกันไปแล้วประมาณประมาณปีกว่าแล้วนะก็คือแม่ก็ยังแบบอ่ายังยังดูอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกผมแบบโหพี่มันสุดใจบรรยายนะ มัน สุดยอดอะผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงมันตอนนั้นเริ่มเริ่มรู้สึกผิดมากๆแล้วอยากทำงานให้แม่แล้วอยากแบบ เลี้ยงดูแม่แล้วแต่ก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าหนักเกินมันยังติดลบมันมันติดลบไปเลยพี่ถึงขนาดว่า
อืม
ตังค์ซื้อบุหรี่ยังไม่มีนะไม่มีตังค์ซื้อบุหรี่เลยคือว่า รถก็ผ่อนเดือนไม่ผ่อนเดือนอะไรพวกนี้ก็แท้ๆไปอะ แบบพีคเลยแล้วก็ ทำบิ๊กคาเมล่าอยู่ประมาณสองปีครับพอยี่สิบสี่เนี่ย ยี่สิบสามยี่ประมาณประมาณยี่สิบสี่ พอยี่สิบสี่เนี่ย
อืม
เริ่มเนรเทศตัวเองแล้ว รู้สึกว่าไม่อยากอยู่เพชรแหละรู้สึกว่า รู้สึกว่า รู้สึกว่าอึดอัดอะรู้สึกว่าไปไหนมาไหนก็แบบ ไม่มีความสุขอะ มันมันมันมีแต่ภาพเดิมๆคือเห็นแต่ภาพที่มีความสุขแต่พอวันนั้นไปก็ไปไหนมาไหนก็เพื่อนก็หายอะไรเงี้ยมันก็ตามสภาพเจอใครเขาก็บางทีเจอพี่
อืม
เห็นเห็นว่าเห็นนะคือเดินหลบเลย
โอ้โห
บางทีเหมือนกลัวเรายืมตังค์อะ
โอ้โห
อ่ะจริงมันมันเป็นอย่างนั้นจริง
อืม
เหมือนเขากลัวยืมตังค์ทั้งที่เราไม่ได้ไม่ได้จะยืมตังค์เราแต่แค่แบบ
เนี่ย
เออ แค่อยากทักอ่ะอ่า
เข้าใจ อันนี้ก็ นะสรุปไปง่ายครับว่าเนี่ย ในตอนที่เรามีนะครับก็เพื่อนก็ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าวันวันหนึ่งที่เราหมดขึ้นมาเนี่ย
อืม ใช่ใช่ ใช่
ไม่มีใครเหลือเลย
ใช่ครับ
แม้กระทั่งครอบครัวเราก็
ใช่
เขาเรียกว่ามีความแบบ
อืม
แตกแยก
ใช่ หนัก
อืม
อ่าผมก็จับมาได้พักหนึ่งก็ไปเจอก็คือเห็นพี่เขาเปิดอู ก็เลย เดินเข้าไปหาเขาอะไรเงี้ยบอกว่าพี่พอดีผมจับอยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าจะเอาล้อมาวางแบบข้างๆแซมแซมอ่ะเพื่อมีใครสนใจอะไรอย่างงี้เขาว่าได้อะไรเงี้ยเขาว่าได้โอเค
อืม
ผมก็ ย้ายของมาเลย เอาของมาวางโชว์อะไรเงี้ยตาม ในอู่อะแล้วก็มานั่งเล่นอยู่ในอู่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือขายของไปด้วยนั่งชอบรถอยู่แล้วด้วยไงก็นั่งในอู่ก็ก็เริ่มขายได้ ขายได้บ้างครับก็ขายได้ขายมือสองขายอะไร ขายไปเรื่อยๆเริ่มแบบขยับขยายมีแล้วผมทุนไม่พอไม่มีทุนแล้วก็คือทุนมันมันไม่ได้โตขึ้นเท่าไหร่อ่ะมันต้องผมก็เพื่อแบบอยากอยากจับชุดอื่นมาขายมั่งอีก
อืม